โอ้โหดูฮะ ว่าน แร้งคอดำฮะ ก็เป็นไม้มงคลของน้าเล็กที่ได้มาจากแฟนคลับนะ ที่แบ่งปันน้าเล็กมาแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะ ก็เป็นต้นแรกของน้าเล็กเลยที่มีปลูกมีเลี้ยง ตั้งแต่ได้มานี่ก็ ลงดินไว้ตั้งนานแล้วเนี่ย เพิ่งแตก ยอดแตกใบออกมา สวยงามเลยฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้มงคลของน้าเล็กที่ได้จากแฟนคลับมานะ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะ ของคุณลาวัลย์นะที่อยู่ชลบุรีเรานี่เองนะ ก็ แลกเปลี่ยนกับไม้ของน้าเล็กไป เป็นต้นแรกของน้าเล็กเลย สวยงามฮะ เป็นไม้ที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะ เป็นตระกูลพวก ว่านพระพรึงฮะพวกพระพรึงฮะ เนี่ย เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าหลังจากเลี้ยงไปแล้วมันจะ ใหญ่ขนาดไหนสวยขนาดไหน
นี่ฮะ ว่านแร้งคอดำก็ถือว่าเป็นไม้มงคล1 ใน 108ของ ว่านไม้มงคลของไทยนะ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่โชคดีมากๆนะที่น้าเล็กมีไว้เลี้ยงนะ ในสมัยก่อนเนี่ย ว่านนี้ก็จะเป็น ว่านเกี่ยวกับเรื่องของ อยู่ยงคงกระพันนะว่านแร้งคอดำเนี่ย คนก็จะพกติดตัวนะ หรือว่า อาจจะกินด้วยซ้ำนะในสมัยก่อน เนี่ย สมัยก่อนก็ใช้ดาบกันเนาะก็เนี่ยว่านหนังเหนียวอะไรอยู่ยงคงกระพันเนี่ย ถือว่าเป็นว่านทีเด็ดเลยฮะว่านแร้งคอดำ ก็เป็นไม้ที่ ถือว่าต้นสูงใหญ่เหมือนกันนะก็เป็นเหมือนกับพระพรึงนี่แหละ ใบของเขาเนี่ยจะมีความยาวได้ถึง 60-90 เซนติเมตรเลยเกือบเมตรนะ ความกว้าง 7-10 เซนติเมตร ก็ถือว่าใบใหญ่เหมือนกันนะฮะ แล้วช่อดอกของเขานี่ก็ มีดอกได้ถึง 10-20 ดอกเลย ดอกสวยและหอมนะ แต่ในค้นดูในรูปมันจะเป็น พวงนะ ดอกกลีบดอกจะหนา กลีบดอกใหญ่นะดอกเป็นลายสีชมพูสวยด้วย ออกขาวๆชมพู ก็รอลุ้นกันนะน้าเล็กก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะก็หวังว่าจะ เจริญเติบโตนะเขาบอกว่าเลี้ยงในดินที่ เป็นดินร่วน ปนทรายนะ ระบายน้ำได้ดีนะ การขยายพันธุ์ก็โดยการแยกหน่อ นี่แหละ ก็ สะสมไว้นะมีอะไรก็ค่อยๆสะสมไปนะแล้วก็ทดลองเลี้ยง อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ